ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง RC live Toy นะครับ วันนี้ผมจะพามาดู เป็นรถเทรลเลอร์นะครับ1:14นะครับ คันนี้เอาไว้ขึ้นรถแมคโคร รถแทรกเตอร์อะไรพวกนี้ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูรายละเอียด รอบรถทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ผม ถอดกระบะดัมออกนะครับ ที่จริงคันนี้เป็น รถดัม10 ล้อนะครับ เป็นลายไทย ผมก็ได้ทำการถอดแล้ว ผมเคยรีวิวก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับ ก็ใครอยากเห็นสภาพเป็นรถดำก็ลองเลื่อนลงไปดูนะครับ อันนี้ก็เป็น รถเทรลเลอร์นะครับ เอาไว้ลากนะครับ ก็จัดเต็มนะครับ คันนี้ก็ คนขับค่อนข้างที่จะกลัวผีนะครับ ติดไฟเต็มเลยนะครับ ไฟก็ผมได้เดินเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีชุดเนี้ยผมเดินแล้ว แล้วก็แผงนี้นะครับ ไอ้ราวตรงเนี้ยผมยังไม่ได้เดิน ไฟสีเขียวนะครับ อันนี้เป็นไฟขาวสปอตไลท์ แล้วก็จะมีไฟข้างล่างเนี่ย ไฟเลี้ยว ไฟสูงไฟต่ำเนี่ย ผมยังไม่ได้ใส่นะครับ เพราะว่า ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันไม่ค่อยได้เล่นด้วย ผมก็ขี้เกียจเดินนะครับ เพราะว่ามันก็ต้องใช้งบประมาณนะครับ ก็ เอาไว้ก่อนแล้วกัน ก็เดี๋ยวคันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดรอบคันกันดีกว่านะครับ ครับ มาดูรายละเอียดหางปลากันดีกว่านะครับนี้ <coughs> ก็คันนี้นะครับ ผมได้สั่งตัดกับช่างถาไปนะครับ ราคา 3,500 บาทนะครับ ก็ใครสนใจก็ ทักหาได้เลยนะครับ ช่างถานะครับ อยู่นครปฐมนะครับ อันนี้ก็เป็นแผ่นเหล็กนะครับ งานน่าจะประมาณ 2 มิลนะ เป็นงานเหล็กตัด เลเซอร์นะครับ อันนี้ ก็ สั่งตัดมาก็จะได้เป็นพวก หางปลาเนี่ยนะครับ ไม่รวมแผ่นนี้นะ แผ่นนี้ผมใช้เป็นแผ่นไม้นะครับ ไม้ยางอะที่ว่าไว้ปูพื้นนะครับ ผมก็ได้ตัดมาแปะกันลื่นนะครับ ก็ เพิ่มความสวยเหมือนจริงเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์แคทมาติดนะครับ แล้วก็มี สติกเกอร์ลายเลสนะครับ แผ่นเลสก็มาแปะไว้เหมือนกันสองฝั่ง แล้วก็จะมีสติกเกอร์นะครับ นี่นะครับ ความชอบส่วนตัวนะครับ ไม่รู้มองออกหรือเปล่า แล้วก็มีแบตเตอรี่2ลูก แล้วก็มีถังน้ำมันนะครับ ก็อันนี้ก็เพิ่มสเกล ในความเหมือนไปอีกนะครับ ก็จะมีท่อนะครับ ท่อถังลมอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ย ก็จะเป็นถังน้ำมันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โดยรวม ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ คันนี้ก็ได้ทำการ เดินระบบเรียบร้อยแล้วครับ เล่นได้แล้วนะครับ มีชุดไฟชุดเสียงพร้อมแล้วนะครับ พร้อมทุกอย่างแล้วคันนี้ ก็ รอหมดโควิดนะครับ ก็จะหาสนามไปเยือนนะครับ ตอนนี้ก็ได้แค่รีวิวอยู่ในบ้าน นี่นะครับ โดยรวมก็พอได้อยู่นะครับ เดี๋ยว เราเอาแมคโครมาขึ้น วางกันดูดีกว่าว่าจะเข้ากันไหมก็คันนี้นะครับก็สามารถ แมคโครขึ้นได้นะครับก็มีสเกล1:20นะครับ1:20 1:16 1:14นะครับแต่ถ้า1:12เนี่ยผมคิดว่า น่าจะไม่ไหวแล้วน่าจะแบบขึ้นมาวางได้นะครับเฉยๆแต่ก็ถ้าวิ่งเนี่ยอาจจะตกได้เพราะว่าช่วงล่างเขา กว้าง กว่านะครับอันนี้ผมวัดมาพอดีกับ1:16ของผมนะครับเป็น โกเบนะครับ1:16เดี๋ยวแมคโครมาขึ้นกันดู ครับก็ <coughs> ได้เอาแมคโคร1:16นะครับขึ้น เป็นโกเบ HK 200นะครับรุ่น10ก็ขึ้นก็พอดีกับตัวรถเลยนะครับก็เหมาะ สเกลเข้ากันเป๊ะเลยนะครับสมจริงเลยคันนี้ นี่นะครับโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับคันนี้ก็ แบกพอได้นะครับก็เป็นเกียร์ทามิยา เป็นช่วงล่างของทามิยาหมดเลยนะครับก็ ถือว่ายังเหนียวอยู่ยังพอได้อยู่นะครับถ้าเป็นเฮอร์คิวลิสนี่จะเปราะหน่อยหนึ่งแต่ก็เล่นได้นะครับถ้าไม่หนักเกินไปอันนี้ก็ เอาไว้วิ่งบนพื้นสวยๆนะครับถ้าลงดินก็ ต้องดูเลยนะครับว่าพื้นดินเป็นพื้นยังไงนะครับถ้าเกิดเป็นแบบพื้นทรายก็จมนะครับเพราะว่า คันนี้เป็น6x4นะครับไม่ใช่ 6x6 เพราะว่าเขาจะขับแค่4ล้อหลังนะครับล้อหน้าไม่ได้ขับ อันนี้ก็เอาไว้วิ่งได้สวยๆเลยนะครับเดี๋ยว มีสนามเปิดเนี่ยผมจะเอาขนไปสนามนะครับไปวิ่งที่สนามสวยๆนะครับ แต่ทีเนี้ยมันไม่มีสนามนะครับมันก็ได้แค่จอดแล้วก็มารีวิวแค่นี้นะครับ ก็โดยรวมนะครับก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทเครื่องยนต์กันดูดีกว่า ครับก็อันนี้ผมก็ได้ทำการใส่แบตไปแล้วนะครับคันนี้ก็เล่นกับรีโมท ไฟสกาย i6X นะครับคันนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มจาก ชุดไฟส่องสว่างนะครับ อันนี้ผมเดินแค่ชุดไฟราวบนนะครับชุดล่างผมยังไม่ได้เดินนะ อันนี้ก็จะเป็น step หนึ่งนะครับ ก็จะมีอยู่3 step นะครับก็จะเป็นติดบนติดล่างแล้วก็ติดหมดนะครับก็จะเป็นอีกทีก็จะคือดับ แล้วก็เครื่องยนต์นะครับตัวนี้ก็ถ้าเกิดเรากดสติ๊กเดินหน้าเนี่ยเขาก็จะสตาร์ทให้เลยนะครับแล้วก็ประมาณ10วิถ้ารถไม่มีการวิ่งเขาก็จะดับเครื่องเองนะครับคันนี้ ก็เป็นชุดเสียงแบบถูกๆนะครับคันนี้ ก็คันนี้นะครับผมไม่ได้ใส่เสียงแตรนะครับที่จริงชุดเสียงมันมีเสียงแตรให้ด้วยนะครับ ก็ แตรมันดังนะครับผมก็ไม่รู้จะใส่ไปทำไงนะครับ ใส่ไปก็ไม่ค่อยได้บิดนะครับคันนี้ นี่นะครับก็ประมาณ10วินะครับเขาก็จะดับไปเองนะครับก็ โดยรวมนะครับคันนี้ก็ถือว่า ผ่านเลยนะครับใครชอบก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ อยากให้ผมแต่งตรงไหนเพิ่มนะครับก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับคันนี้นะครับก็ ถ้าผมมีผมก็จะแต่งให้ดูนะครับก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ